รายการหมอยาคู่ประชาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอยาคู่ประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพคลื่นความถี่ FM 101.75 MHz รายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาพบกับคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้พบกับพวกเราดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์ณัฐยาไหมสกุลหรือเมย์ค่ะ
และดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์ปัญชนิตาแย้มบู่หรือเบนซ์ค่ะ จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงโรคเบาหวานแล้ว คุณผู้ฟังหลายท่านคงจะคุ้นหูกันอยู่ไม่น้อย เนื่องจากมีผู้ที่เป็นโรคเบาหวานมากขึ้น โดยปัจจุบันคาดว่ามีคนไทยไม่ต่ำกว่า 35 ล้านคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นในทุกปีนอกจากนี้นะคะ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานมีอัตราการเสียชีวิตถึงปีละ 1,500,000 คนจากอาการแทรกซ้อนของโรคอีกด้วยนะคะ
โอ้โหฟังกันอย่างนี้นะคะโรคเบาหวานนี่ไม่หวานสมชื่อกันเลยค่ะว่าแต่คุณเบนซ์คะดิฉันว่าตอนนี้คุณผู้ฟังหลายท่านคงจะสงสัยว่าโรคเบาหวานคืออะไรและความเชื่อที่ว่าโรคเบาหวานเป็นโรคที่พบเฉพาะคนสูงอายุหรือคนอ้วนเท่านั้นนี่จริงหรือเปล่าคะ
ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะว่าโรคเบาหวานเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นแค่เฉพาะผู้สูงอายุหรือคนอ้วนเท่านั้นนะคะ แต่เบาหวานสามารถพบได้ทุกเพศและทุกวัยเลยทีเดียวค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้โรคเบาหวานเป็นยังไงแล้วมีอาการอะไรที่เป็นสัญญาณเตือนหรือมีโรคแทรกซ้อนอะไรบ้างคะคุณเบนซ์
โอ้โห ยิงคำถามกันมาแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะ โรคเบาหวานก็คือโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติค่ะ
แล้วระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงกว่าปกตินะคะเราจะรู้ได้ยังไงคะ
ไม่ยากค่ะ อย่างแรกนะคะคุณผู้ฟัง เราต้องเริ่มจากการสังเกตอาการของตัวเองก่อน
สังเกตอาการอย่างไงคะ
อาการที่จะพบได้นะคะ ก็จะมีอาการปวดปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน กระหายน้ำ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร หิวบ่อย มองไม่ชัดนะคะ ถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่มีอาการเหล่านี้บ่อยครั้ง ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดให้แน่ชัดนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ ก็จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆขึ้นมา ใช่ไหมคะคุณเมย์
ใช่แล้วค่ะคุณเบนซ์โรคแทรกซ้อนจากเบาหวานจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มค่ะคือโรคแทรกซ้อนเฉียบพลันและโรคแทรกซ้อนเรื้อรังค่ะ
เอ แล้วแบบไหนจะเรียกว่าโรคแทรกซ้อนเฉียบพลันหรือเรื้อรังคะ
โรคแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันนะคะได้แก่ภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะซึ่งเป็นภาวะที่คุ้นหูกันมากเนื่องจากพบได้ในผู้ป่วยเบาหวานทุกรายค่ะโดยจะแสดงอาการ ใจสั่น รู้สึกหิว รู้สึกร้อน สับสน พูดช้า เกร็ง เป็นลม นำไปสู่การชักและหมดสติค่ะ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดนะคะ ได้แก่การรับประทานยาที่มากเกินไป การกินอาหารที่น้อยเกินไป หรือการออกกำลังกายที่มากเกินไปค่ะ
แล้วการเกิดภาวะแทรกซ้อนแบบฉับพลันนี้นะคะ สามารถแก้ไขได้ หากผู้ป่วยเริ่มมีอาการหน้ามืด ใจสั่นก็อาจจะอมลูกอมสัก1เม็ดนะคะ แล้วหากอาการไม่ดีขึ้นใน 5 นาที ก็ให้อมลูกอมเม็ดที่ 2 และหากยังไม่ดีขึ้นอีก ก็ให้อมลูกอมเม็ดที่ 3 ซ้ำ พร้อมกับรีบไปโรงพยาบาลค่ะ หากไม่มีลูกอมนะคะ ก็อาจจะดื่มน้ำหวาน โดยค่อยๆจิบทีละเล็กทีละน้อยและที่สำคัญที่สุดลูกอมที่ใช้ต้องไม่ใช่ลูกอมที่ปราศจากน้ำตาลหรือ sugar free นะคะ
เอาแล้วค่ะคุณผู้ฟัง ดังนั้นใครที่มีคนที่บ้านเป็นเบาหวานหรือตัวเองเป็นนะคะ ก็อาจจะต้องมีการสังเกตตัวเองตลอดเวลาค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงโรคแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาฟังโรคแทรกซ้อนที่เป็นแบบเรื้อรังกันบ้างค่ะ
ค่ะ โรคแทรกซ้อนเรื้อรังนะคะ เกิดจากมีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานานค่ะ เลือดก็จะมีความข้นหนืดลองเปรียบเทียบดูกับน้ำหวานที่มีความเข้มข้นดูนะคะ พอมันมีความข้นหนืด การไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะสำคัญต่างๆ ก็จะลดลงค่ะ ประกอบกับการหนาตัวของเส้นเลือดมากขึ้น ทีนี้มันก็ทำให้เกิดภาวะต่างๆขึ้น เช่น ถ้าหากเลือดไปเลี้ยงที่จอประสาทตาน้อยลง หรือการที่มีน้ำตาลไปคั่งในเลนตามาก ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นที่ดวงตา โดยโรคที่พบส่วนมากในผู้ป่วยเบาหวานนะคะก็คือเบาหวานขึ้นตา หากไม่ทำการรักษาอาจทำให้ตาบอดได้เลยนะคะคุณเมย์
ค่ะ นอกจากเบาหวานขึ้นตาแล้วนะคะ โรคไตจากเบาหวาน ซึ่งเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง จะส่งผลอันตรายต่อเซลล์ที่ไตค่ะ โดยระยะแรกจะไม่แสดงอาการค่ะ แต่จะทราบได้จากการตรวจปัสสาวะโดยพบโปรตีนที่สูงกว่าปกติ จนแสดงอาการบวม อาการบวมที่ว่านี้นะคะ จะเริ่มจากที่เท้าจนกระทั่งบวมทั้งตัว หรือเกิดความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นได้ค่ะ เป็นผลให้การทำงานของไตลดลงจนนำไปสู่ภาวะไตวายสำหรับอาการที่พบเมื่อเกิดภาวะไตวาย เช่น คลื่นไส้ อาเจียน นอนไม่หลับ ชาตามปลายมือปลายเท้า ตะคริว คันตามตัวเป็นต้นค่ะ และที่สำคัญนะคะคุณผู้ฟัง โรคไตจากเบาหวานเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคไตวายค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณเมย์ อีกทั้งการที่มีน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานาน ก็จะทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาททั่วร่างกาย ก็จะทำให้เกิดอาการชาขึ้นได้นะคะ เวลาที่เราเกิดแผลโดยเฉพาะแผลที่เท้าจึงไม่ค่อยรู้สึกเจ็บ หรือรู้สึกว่ากำลังมีบาดแผล ประกอบกับการไหลเวียนของเส้นเลือดไม่ดี แผลก็จะเกิดการลุกลามและมีการติดเชื้อได้ง่าย บางรายที่เกิดแผลขึ้นแล้วไม่ทำการรักษา อาจต้องมีการตัดอวัยวะส่วนนั้นทิ้งได้เลยนะคะ
โอ้โห แต่ละอย่างนี้ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วจะมีโรคหรืออาการแทรกซ้อนดังกล่าวทั้งหมดนะคะ
แล้วอย่างนี้เราจะดูแลตัวเองยังไงคะ ถ้าหากว่าเราเป็นโรคเบาหวาน
เป็นคำถามที่ดีค่ะคุณเบนซ์จริงๆแล้วการดูแลตัวเองนั้นเราสามารถดูแลตัวเองได้ทุกวันทุกเวลาไม่เพียงเฉพาะตอนที่เราเป็นเบาหวานเท่านั้นแต่เราสามารถดูแลตัวเองเพื่อป้องกันโรคเบาหวานได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ดิฉันเห็นด้วยกับคุณเมย์นะคะว่าการดูแลตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เป็นโรคเบาหวาน อย่างแรกนะคะ เราควรเริ่มจากการกินยาตามที่แพทย์บอกอย่างสม่ำเสมอ และสิ่งที่ควรปฏิบัติต่อมาเลย ก็คือการควบคุมอาหารค่ะ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะคะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน
แต่เอาจริงๆนะคะคุณเบนซ์การควบคุมอาหารไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะเพราะผู้ป่วยเบาหวานไม่มีรูปแบบการกินที่แน่นอนแต่แค่เน้นการกินอาหารที่หลากหลายกินแต่ละมื้อแบบพอดีและสม่ำเสมอแต่การกินอาหารที่หลากหลายนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะกินอะไรตามใจปากของเราค่ะแต่เราควรกินอาหารที่มีสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนให้เหมาะสมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราควรเลือกข้าวซ้อมมือ หลีกเลี่ยงการรับประทานข้าวเหนียว เนื่องจากพบว่า หลังจากที่รับประทานข้าวเหนียวจะทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นมาก เมื่อเทียบกับข้าวเจ้าหรือข้าวซ้อมมือนะคะ นอกจากนี้ไม่ควรกินขนมปังด้วยค่ะ เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงอย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ หรือหากเป็นโปรตีนนะคะ เราก็ควรจะเน้นปลาและเนื้อไก่เป็นหลักส่วนไขมันก็ควรจะเป็นไขมันต่ำชนิดที่รับประทานได้ เช่นน้ำมันรำข้าว และควรมีการรับประทานผักและผลไม้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ผักก็เช่น ผักกาด คะน้า กวางตุ้ง ฟักทอง ก็คือสามารถรับประทานผักได้ทุกชนิด และรับประทานได้อย่างไม่จำกัดค่ะ ส่วนผลไม้ก็ควรหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรสชาติหวาน เช่น ลำไย เงาะ มะม่วงสุกส่วนผลไม้ที่ควรรับประทานนะคะ ก็เช่นแอปเปิ้ล แก้วมังกร แต่ก็ไม่ควรรับประทานจนมากเกินไปนะคะ เพราะอาจทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ค่ะ
คุณผู้ฟังเห็นไหมคะว่าการดูแลตัวเองของผู้ป่วยเบาหวานไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะเพียงแค่เรารับประทานยาอย่างสม่ำเสมอและดูแลตัวเองกันตั้งแต่เนิ่นๆค่ะคุณผู้ฟังเห็นไหมคะว่าการดูแลตัวเองในผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ยากอย่างที่คิดเลยเพียงแค่เราทานยาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ดูแลตัวเองกันตั้งแต่เนิ่นๆเพราะหากเรายังไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในวันนี้อนาคตเราอาจจะต้องเผชิญกับโรคแทรกซ้อนตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นค่ะ และที่สำคัญ โรคเบาหวานไม่มีวัคซีนป้องกัน และไม่มียารักษาให้หายขาด มีแต่ยาควบคุมอาการที่ต้องทานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้โรคมันแย่ลงกว่าเดิมค่ะ นอกจากนี้ คุณผู้ฟังท่านใดยังไม่เป็นเบาหวาน เราก็สามารถป้องกันตัวเองได้ โดยเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เพียงแค่นี้เราทุกคนก็สามารถห่างไกลจากเบาหวานแล้วค่ะ ดังนั้นการเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในระยะยาว ดีกว่าต้องมานั่งเศร้าเมื่อต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ คุณผู้ฟังว่าจริงไหมคะ
สำหรับวันนี้ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง และขอขอบคุณข้อมูลจากแนวทางเวชปฏิบัติสำหรับโรคเบาหวาน ดิฉันปัญชนิตาแย้มบู และณัฐยาใหม่สกุล นักศึกษาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ช่วงต้นชั่วโมงกับหมอยาคู่ประชาชน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยพายัพ คลื่น FM 101.75 MHz สวัสดีค่ะ
รายการหมอยาคู่ประชาชน โดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ